จำกันได้สสปูอัดคือคนที่ถูกไล่ออกมาจากพรรคก้าวไกลในเรื่องราว
ค่ะ
อืม
ของคุกคามทางเพศเนี่ยนะครับนะครับสสปูอัดเนี่ยถูกขับไล่นะครับแต่ก่อนหน้านี้ไม่ยอมลาออกนะครับออกมาแค่ขอโทษผ่านสื่อว่ายอมรับผิดต่อพรรคทำให้เกิดความเสื่อมเสียแต่ไม่ได้มีการขอโทษผู้เสียหายแถมยังเอาข้อมูลเนี่ยมาเปิดเผยอีกนะครับคุณวิโรจน์เนี่ยยอมรับเลยว่าฟังแล้วรู้สึกโกรธจนอยากจะชกหน้าสสปูอัดนี่นะครับบอกไม่มีความสำนึกต่อสิ่งที่ตัวเองทำนะครับส่วนที่สสปูอัดโค้งคำนับขอโทษตอนนั้นเนี่ย
อืม อืม
ดูเหมือนไม่ได้เป็นการยอมรับผิดเป็นแค่การแสดงเพื่อลดผลกระทบที่จะเกิดขึ้นกับตัวเองแค่นั้นเอง
อุ้ยฉันอยากดูจังเลยฉันอยากดูสสวิโรจน์ชกหน้าจังเลยเขาพูดจะชกหลายคนเลยนะฉันไม่เห็นจะชกสักที
นะ ครับ เขาบอกอยากชกเฉยๆ
เหรอถ้าชกเมื่อไหร่บอกฉันด้วยนะฉันไปอยากไปดูอ่ะ
ใช่ <laughs> เขาอยากชกเฉยๆ
เขามีถ่ายทอดไหม
เออไม่มีอ่ะนอกจากนี้นะครับ
เออนะอย่าลืมนะพูดแล้วทำด้วย
ทัวร์มาลง ทัวร์มาลง